ทางที่กูมีกูยัง
อะไรครับเนี่ย
ทางทุกวัน
อะไรครับเนี่ย เออ
กูไม่
หมุนยางอะไร
กูไม่
เหงื่อแตกเลยนะครับผมเมื่อกี้นะครับไม่ได้
ตามฝันจนไม่หลับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผม นะครับ มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับวันนี้นะครับผม ก็ใส่เหล็กนะครับ ออกมาก็ ยางระเบิดเลยนะครับผม ยูเทิร์นนะครับผม ยูเทิร์นอ่าหน้าโรงเหล็กนะครับ ไม่ไหวเลย นี่นี่นี่ ได้ทีมงาน อ่าแกบอกว่าน่าน่าจะมาจากเกาะโพหรือเปล่านะครับ มาทำอ่า ยางให้เราวันนี้นะครับผมนะครับนี่ ตอนนี้ก็อยู่แยกเขาหินซ้อนนะครับผม ครับอยู่ตรงหน้าปั๊มเชลนะครับผม เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยางผมไม่เหลืออะไรแล้ว ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับผม นี่ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็ ขอบคุณที่มาช่วยเหลือนะครับผม พี่แกก็จะไปต่อนะครับคืนนี้นะครับ ไม่รู้จะไปทำยางให้ใครอีก ไอพี่ <laughs> แน่นนะ บล็อกบล็อกลมยังเอาไม่ออกอะ บล็อกลมเอาไม่ออกนะครับ พี่แกบอกผมไม่ไหวนะครับ อันนี้เป็นสิบน็อตนะครับตัวแม่แปดน็อต ตัวแม่จะอยู่ที่แปดน็อตนะครับเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะครับ ยังแปดน็อตอยู่เลยแต่ตัวแม่ไอตัวตัวลูกอ่ะมันจะเป็น น็อตนะครับ ก็บรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถเลยนะครับวันนี้นะครับ ท่อนเหล็กตัวนี้ผมใส่มาสามสิบแท่งนะครับผม คำนวณเอาเองนะครับผม เอฟ ซี นะครับคำนวณเอาเองเลยนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ โอ้คันนี้มาจากยะลานะ โคตรวิ่งไกลอะ ป้ายทะเบียนยะลานะครับเออ นี่ดูยางก่อน คือผมบิดตัวออกจากเอ่อ ยูเทิร์นนะครับผมก็ รู้เลยว่า นายไม่น่าจะรอด ตุ้มเดียวรู้เรื่องครับ ตุ้มเดียวครับผม เห็นไหม ยางก็น่าจะเสื่อมสภาพตามกาลเวลานะครับผม เพราะมันสึกเยอะเหมือนกันนะเส้นนี้อันนี้เป็นของไฟสโตนนะครับ ลูก คู่หน้านี่จะ มันจะทะยาง กับ ลาดยางนะครับ กับลาดยางมันก็ทำให้ระเบิดนะครับผม ทายาง เอ้ยออกสักทีหนึ่ง ค่อนข้างจะยากนะ อืม พระเอกเมืองย่าโอ้ไปแล้ว น่าจะวิ่งแปลงหรือเปล่า เอาออกยากมากผมบอกเลย เพราะว่ามัน เป็นน็อตสิบตัวเนี่ยแน่น วงแน่น แต่ตัวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก อ่ะเราหยอดหยอดกัน หยอดน้ำมันพายกันนะครับผม ทำกันมืดค่ำนะครับนี่ประมาณตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว โอ้โห ไม่ไหว ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนใส่ยาง สีสับนะครับผม อ่าเดี๋ยวใส่ ยางสีสับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันโอ้ อะไรครับเนี่ย ก็คือ แกหยอดน้ำมันน้ำมันพายเมื่อกี้นะหยอดไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ ยังไม่อาบน้ำเลยเดี๋ยวให้เสร็จเดี๋ยวผมจะเดินไปอาบน้ำข้างใน ปั๊มนะครับอ่ะ นี่นี่นี่ จัดไปเลยวัยรุ่นไป ไปครับผม ไปดูกันต่อ ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ยิงออกสักทีนะครับผม ก็เดี๋ยวเส้นนั้นก็จะเอากลับไปให้ เจ้าของรถนะครับผม อันนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วอันนี้เป็นโอ้โหยางอัดดอกอีกต่างหากนะครับอ่ะเดี๋ยว วิ่งไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เป็นยางอัดดอกเป็นยางอะไรนะครับนี่มันฉุกเฉินมันใช้ได้นะครับใช้งานได้เลย ครับ ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาไปเลยครับ ฉุกเฉินมันก็ใช้งานได้เลยตัวนี้นะครับ นี่ก็ขอบคุณช่างนะครับขอบคุณช่างขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยกัน ถ้าแกโทรให้มานะครับตอน ประมาณสามสี่ทุ่มละอืมอ่า ก็โอเคยิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยดี เช่นนั้นก็บุ้ม เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำนะครับเดินไปอาบน้ำในปั๊มปั๊มปั๊มเชลนะตัวนี้ปั๊มเชล ห้องน้ำอาบมีผมบอกเลยเหล็กเหล็กร้อนมากนะอย่าไปจับเลยเลย จับไม่ได้เลยอะเหล็กเหล็กตัวนี้ร้อนมากร้อนแบบ ผีเลย จริง เพิ่งออกมาจากเตาใหม่ๆเลยนะเหล็กตัวนี้ ตอนผมรัดโซ่มือแทบพองนะครับ เดี๋ยวแกปั๊มลมแล้วก็แกก็จะยิงให้นะครับ แกปั๊มลมเสร็จ ว่าลมไม่พอแน่นอนผมว่านะ ไม่รู้ลมพอมา โอ้ จัดหนักเลยทีนี้ ลมได้ที่ครับลมได้ที่แล้วยิงแรงมาก เอ้า เอรถเขาอังคารไปแล้วนี่คันหนึ่ง รถเขาอังคารนั่นนี่ รถก็วิ่งตลอดทั้งคืนเลยครับเส้นนี้ รถเยอะ นี่ อันนี้พี่ไปไหนต่อครับ
ไปบ้านโป่ง
บ้านพก
ไอ้พนัสพนัสเกือบถึงพนัส
อ๋อกับถึงพนัส ไปทำรถให้ใครอีกอะ
มีคัน มีคันหนึ่งลูกค้าโทรมา
อ๋อลูกค้าโทรมานะครับ
ต้องหาให้ด้วย
อ๋อ โอ้
ว่าจะโทรหาเขาว่าจะ
นี่ครับแก อ่าครับแกก็รีบนะครับนี่คือสู้ชีวิตของแท้นะผมบอกเลยว่าทำตลอดทั้งคืนนะ <laughs> ยอมใจนะ ยอมใจยอมใจแน่นอนครับนะครับ อ่าสู้ชีวิตไป ผมก็เปิดไฟนะให้ส่องสว่างเห็นนะครับ อ่าที่แสบตานิดนึงนะครับผมนะครับขออภัยนะเพราะมองไม่เห็นจริงๆนะครับมันมืดตรงนี้นะมันมืดมันไม่มีไฟนะครับ ผมจะไปต่ออีกก็ไปได้ยากนะผมกลัวมันระเบิดคู่นะครับผมเออยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเนี่ยที่มาช่วย มาเร็วเร่งด่วนอยู่นะครับผมนะครับ มันก็จะแสบ ตาหน่อยนิดนึงเดี๋ยวต้องไปปิดนะครับ นี่แกก็หมุนเข้าแล้ว อ่ะตอนนี้ลุงแกก็หมุนยางอะไรนะครับ ยางอะไร เห็น ครับก็หมุนยางอะไรเหงื่อแตกเลยนะครับผมเมื่อกี้นะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า มือเปื้อนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับผมนี่ ก็เสร็จ พิธีเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขออภัย ในความไม่สะดวกนะครับผม นะครับเอาวางไว้ตรงนั้นเลยลุงเดี๋ยวผมเก็บเองครับ ขอบคุณครับผม ลุงก็จะเดินทางไปทำต่อที่แถวพัดอะไรแถว แถวอะไรพนัสเหรอ
เออไปทางพนัส
อ่าพนัสนะครับผม
เขาลอง
ไปพี่
อันนี้เอาหมายเลขบัญชีลงไปในนี้เลยเปล่าหรือยังไง
ครับ เดี๋ยวให้เฮียโทรหาพี่ก็ได้ไม่ยากหรอกแก
ก็ให้เขาโทรคุยกับเจ๊เลย
อ๋อโทรคุยกับเจโอเค
เออเพราะว่าเจ๊โทรมาก็
โอเค
บอกเขาเลยอะไร
บัญชีในนี้ใช่ไหม มีไหม
บัญชียังไม่ได้สดยังไม่ได้ใส่เลย
อ๋อเหรอเขียนให้หน่อยวะถ้างั้น บัญชี มา
เจ๊ส่งอะไรมา
แป๊บหนึ่งครับ โอ้ อันนี้ก็ซีรีส์เจ็ดนะครับผม โอ้ ไอ้ยอ หอนด้วย นิดนึงนะครับ รถจากนครราชสีมานะครับโคราชบ้านเองนั่นเองนะครับ หอนผอมหอนผอมเลยนี่เออ อ่ะเดี๋ยวมาดูของเราโถนะครับ เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะครับอาบน้ำปั๊มนี่แหละนะครับ เขามีที่อาบให้ดีอยู่ อ่ะนะครับก็ได้บินเป็นที่เรียบร้อยบินมาแล้ว ต้องเอาบินไปให้เฮียนะครับผมเท่าแก่รถนั่นเอง อ่ะ
โทรมาเล่นอีกแล้ว
งั้นขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับลุง
ครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับผม ครับผมนะครับก็ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่มาช่วยเหลือกัน ไปครับผม ไปอาบน้ำกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ออกตัวมาแล้วนะครับผม ครับ ก็อาบน้ำอาบท่าออกมาจากปั๊มเชลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดินทางกันต่อครับนะครับ ทางกันต่อ ส่วนมากรถก็จอดนอนกันเยอะแยะเลยนะครับผม อ่ะครับยังไงก็ฝากติดตามแม็กคันเร่งจมนะครับ ผมว่าจะทำคลิปให้ดู อย่างติดต่อกันนะครับผม สวัสดีครับ